ลมเอ๋ยลมชายรอสาวนักเรียนปอพออะไรแห่ง แล้วพอนี่ฮักปันแต่ง แพงปันตายาสะเพียนโอ้ยเรียนเล่น เป็นเอียนชายโอ้ยเรียนเล่น เป็นเอียนชายโอ้ยเด้นะ โอ้ยลัน เหลือวันนี้ตัววาง2,500โลกาสิไหววัน ทั้งโลกาสิว่าวุ่นหุ่นคอนบอนขีริด พอปะโลกปานปิ้นได้ยินบ่นออาหู ข่าวว่ามาเมืองไทยก็ว่าเป็นเอาหาย ติดกันหลายแล้วเดี๋ยวนี้มีท่าที่สิเพิ่มต่อ เดี๋ยวนี้ก็คิดโง่ตายแล้วมากกว่าแสน อยู่ในแดนพ่อวอพ่อลูกหาว่าโควิด ติดกันไปพ่อปานรถขันแล่นต่ำกันตึง พ่อปานไฟกับมือต่ำกันแล้วลูกวือสวมหน้ากากกันสู่มือย่ำหันหน้าเข้าใส่กัน ก่อนสิออกจากบ้านหรือพันสิไปใส่ ต้องปิดดังกันจึงไปใส่ดังเอาไว้ ก่อนสิไปต้องมีนั่นสวมดังใส่หน้ากากหากว่าไปพบพ่อเจอเพื่อนผู้เพิ่นเป็ด ละบ่แม่นคำเว้าเล่นแนวลูกหามันพาเป็น เห็นแล้วมานอนคิดปวดสับมองกระดองเจ้า โรคโควิด-19 เข้าเมืองเฮายังไข้ แนม ประเทศอื่นนี่แห่งแย่หาทางแก้นับบ่ไหว ประเทศไทยที่แก้ได้ความฮ้อนอยู่ยังมีเยอะ ความฮ้อนหรือยังมีสิซอยบรรเทาแก้ แต่ก่อนแม่เสียงป้อยผิดกันย่ำป้อยด่า หาสิกินพวกหมู่เจ้าผู้ใดป้อยหากิน เทื่อที่หนึ่งยังบ่สิ้น เทื่อที่สองยังบ่สิ้นที่สามแห่งเป็นหนัก ให้ระวังกันคักอย่าปล่อยป่าวางไว้ ให้อัดดังอัดนายฟังคำตามหมอสั่ง รัฐบาลเพิ่นประกาศอยู่ปังปังดังลั่นห่วงหมู่เฮา พอเป็นห่วงพวกหมู่เจ้าเฒ่าหนุ่มคนไทย ให้คัดกรองหลายหลายอย่าให้มีมาไกล ให้ตั้งจุดสกัดไว้ให้หนีไกลจากโรคหา เชื้อโควิดที่คน ซา แล้วอย่าให้มาเนาะอยู่ไกลให้ไกลข้าง แม่นทางนี้ โอ้ยเด้นะเอ้ยโอ้โอ้โอ้ยละนะ อันนี้โควิด-19
รอบนี้ม่วนกว่าเก่าเด้ ม่วนกว่าเก่ารอบนี้ คักเลย
เอาไปมาจ่อย